พญาทิพย์ช้าง สุลวะลือชัยสงคราม วีรบุรุษแห่งเขลางค์นครล้านนา
คืนดาวเด่นฟ้า ดาราแก่นสาย ต่อแสงนวลใหญ่ไข่งามส่อง ลาง ลมเจยหอบหอมขยอมเดือนห้า ขาวหล่นลงลากิ่งไม้ คำมอบดอกเหลืองเฝ้าบานหวานไว้ หอม ทั่วห้องดอยดง ละดูออกแรงแห้งไกลเข่าโค้ง จำอยู่เอองคนเดียวเปียวเศร้า ก่อนแลนายเฮย
บ่นายเหย ปอมืดค่ำแล้ว จะออกไปตังใดหา
ผมจะขอออกไปแอ่วตังนอกครับ ว่าจะไปแอ่วหาเปื้อนกำเดียวบ่ดายครับ
อ๋อ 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 แม่อุ๊ยฮู้ละ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ วันแห่งความฮัก จะเอาดอกไม้ไปฮื้อสาวละน้อ คนรุ่นสมัยบ่ใจ้อย่างแต่ก่อน คนบ่าเก่าเขามีประเพณีแอ่วสาว อย่างคนเฒ่ารุ่นอุ๊ยเนี่ย เขาจะจีบกันต้องมาอู้มาแอ่วกัน คนบ่าเก่าต้องจ้างแก่นยะก๋านยะงาน ป้อจายเข้าไฮ่ใส่นา ตกแลงมาก็จ๊อยซอแอ่วสาว แม่ญิงเฮาก็ต่อผ้าปั่นฝ้าย อย่างซิ่นตี๋นจกหมู่เนี้ย แม่อุ๊ยก็ต่อคนเดียวหนา ตั้งสมัยเป็นสาวละ อันนี้ฮ้องว่าลายละกอน เป็นลวดลายเอกลักษณ์ของละกอนลำปางเฮา ลวดลายตี๋นจก มีโคมเจียงแสน แล้วก็ต้องมีขอละกอนเน้อหลาเน้อ
แล้วป้ออุ้ยกับแม่อุ้ยจีบกันอย่างใดนะครับ
ป้ออุ๊ยก็มาแอ่วหา แล้วก็เปิ้นมาขับจ๊อยขับซอ เอี้ยกะ ป้ออุ๊ยเปิ้นเป็นจ้างซอนะ บ่านายเหย
อืม ป้ออุ้ยเป็นจ้างซอแต้กะครับ อั้นก็ขอฮื้อป้ออุ้ยซอฮื้อผมฟังตวยได้ก่อครับ แล้วนี่ป้ออุ้ยเยียะหยังอยู่นี่ครับ
ป้ออุ๊ยดาขันดอกไปวัดวันพูกนะกะ วันนี้วันวาเลนไทน์ของสูเขา ก็บ่ดีลืมฮีตบ้านเฮา ฮีตเก่าฮอยเดิม อันใหม่ก็เอา อันเก่าก็บ่ละ แล้ววันพูกนี้ก็เป็นวันศีลละนา ป้ออุ๊ยกะดาขันดอกนี้ไปวัดวันพูก มามาบะล่า แล้วปอดีละ ป้ออุ๊ยจะซอฮื้อฟัง เอาเรื่องอะหยังดีหา วันพูกวันศีล ป้ออุ๊ยจะไปไหว้สาพระธาตุเจ้าดอนเต้า บ้านเกิดของเจ้าป้อติ๊บจ๊าง อันอี้น้อ ป้ออุ๊ยจะจ้อยจะซอ เรื่องราวพญาสุรวะลือใจ เจ้าป้อติ๊บจ๊าง ฮื้อฟังเนอนายเน้อ แต่ก่อนตี้จะซอ ป้ออุ๊ยจะเล่าอะหยังฮื้อฟัง ตั้งใจฟังดีๆเน้อ บ่นาย
ณ ตี้ตี้ขุนเขาจรดสุดสายแห่งปลายฟ้า ณ ตี้ตี้สายแม่วังธาราเกี้ยวกระวัดไหลเลื้อยโอบเวียง ณ ตี้แห่งนี้ หากจะนับเนื่องไปในอดีตกาลนานโพ้น เจ้นสมัยแม่เมือง นางพญาเจ้าจามเทวี ขึ้นกินเมืองหริภุญชัย นครหลวงใหญ่กว้าง ก็ปรากฏนามเมืองลำพะกับปนครลำพางเฮา ในประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นไปอยู่มานานเนิ่นเมินนัก ตราบต่อเตาสิ้นราชวงศาจามเทวี ล้านนาประเทศตึงมวลได้ขึ้นอยู่ในอำนาจราชวงศาพญามังราย ป้อพญาเจ้ามังรายราช ได้ผ่าแป๊เมืองหริภุญชัย และกอบตุ้มเอาเมืองน้อยใหญ่ไว้ในขอบขันธสีมา ละกรอาลำพางเฮา ก็ถูกห้ายหอมผนวกเข้าไว้เป็นแว่นแคว้นสุวรรณปัตตภีเดียวกันในล้านนา อันเจียงใหม่นพบุรีเป็นเมืองเอกอ้าง มาเจ้นในคราวนั้นเนอนาย ก็จะจากกล่าวว่าไป ตามสัจจะแห่งโลก เมื่อมีรุ่งเรืองก็ย่อมมีล่มสลาย ล้านนานครในราชวงศาพญามังราย ที่เกยมั่นคงหุ่งเฮืองด้วยหมู่เฮือนหอรบผาสาทราชมณเฑียรแก้วแสงเงินคำเลือกสวนให้นาป้อค้าวานิชเศรษฐกิจการเมือง และกับทั้งจรัญโรจน์ด้วยแสงทองแสงธรรมแห่งพระพุทธศาสนามาตลอดทั้งสิ้นบัวระมวลตึงผืนแผ่นดิน ก็ย่อมเป็นที่หมายปองของมหาอาณานิคมคามแดนอื่นที่ใครได้แผ่นดินดำน้ำจุ่มนี้ไว้ในครอบครอง เมื่อหมู่มอญม่านได้ต่อตีทำศึกกับอยุธยาก็ละบ่ได้ที่จะยังผลฮ้อนหายลงมาตกลงที่ล้านนาประเทศเมืองเฮา ในยามศึกสงครามที่ต่างแก่งแย่งเว้นแคว้นดินแดนดินที่เกยดำน้ำที่เกยจุ่มกาลบัดนั้น มันก็กลายมาเป็นไหม้เป็นหมองด้วยควันแห่งสงคราม หมู่พม่าม่านมันกุมเหงคะเนงหาย เดือดร้อนไปจู้เจื้องบ่เว้นแม้แต่หัวบ้านตำบลเมืองเข้าได้ยากหมากได้แปลง คนจายตั้งคนหนุ่มคนเฒ่าถูกกะเกณฑ์เอาไปเป็นไพร่พลในการศึก เหตุบ้านการเมืองในยามนั้นหอนหายบ่เว้นนับแต่เจียงแสนเจียงไฮ้ ละปูนตราบต่อเต้าเทิงมหานครใจเจียงใหม่แก้วกว้างก็ยังตกอยู่ในอำนาจฝ่ายม่านเมง บ่เว้นถึงเมืองละกรลำปางเฮา
10 นิ้วนบธุลีซอนเมืองละกอนรัฐทา แควนกว้างเป็นที่อวดอ้าง มา นะ
นาวันนาวันนาเคารพก็ตั้งปีก็เคารพก็อาวุธโสสูงอะลำปางก็เป็นบนตนบุญนะไปเพื่อคุณของบะเก่าบ่เพื่อเปิ้นมีสืบเจือเปิ้นมีสืบสานก่อนว่าเป็นตำนานว่าตึงบ่ขาดเจือ
ตาขยอหัตถาวันตานอมนบจะขอเคารพกันในความเลื่อมใส วันนี้งาสุขอุณต้นใจพอที่ไหนกะตึงแสนกะสนุกกะพี่น้องบ้านเฮาจะมีกินมีตานาเป็นอาการเป็นงานหึงมีความสุขวงศรัทธาวงวันศาสนากับว่าเพิ่งเสื่อมสุดนะอาน
โอ้บ้านเฮานี่บ้านจุ่มบ้านเย็นเนอะ
ม่วน
กะไอ
เปิ้นมากกะกินม่วนตานม่วนบ่มีความปั่นปวดหัวอกหัวใจวันนี้กับพี่น้องขึ้นมากันไปตานอันใดกะนาบุญช่วยหุ้มจะมากินจะมาตานปรึกษาหากันมีการมีงานช่วยกันลุ่มลุ่ม จีมกันแลนอ
ก็มีกันก็มีงานนะช่วยกันนะลงมาลงช่วยกันโหหุ้มก็ตั้งสี่ตั้งสามบ้านเฮาเป็นเมืองลำปางเมืองเขลังมันม่วนใจไอปีทำเมืองบ้านเฮานะมีกันนะมีงานนะ
เอาแต่ตรงนี้นะ
ลำปางก่อนสมัยก่อนกี่ช่วยโอบอุ้มก็ตึงน้องตึงปีฮักกันแบบเป่าโบรา
เซ้ย พองามเลย เพราะเว้ย
สมัยลำปางเป็นเมืองตาก่อนละพ่อเท่าแม่มอนละป้อนก็หูป้อนก็หันนะกันป่ามีบอยหลวงบอยลำก็มีกันก็มีงานมันม่วนใจบอดไปก็จะโอ้สมัยของเก่าของเดิมมาช่วยกันต่อเติมเพื่อบ่ได้ฮ้อนหาย จิม และน้อง
กะกิกินาตันตันสันสันไว้ไว้กะมาตวนม่วนใจกะบะเฮือมนมองกะมาความมาใจกันสดใส่งานเรื่องลองเอาเจ้าบ้านเจ้าจองทุกท่านมีกินเขาก็กินมีตานเขาก็ตานมีกันมีงานช่วยกันมากำฝูงสัตว์ทางสิบสาวเจ้าบ้านตึงบ่เฮือเปล่าว่าง
ใช่
ป้องฟ้อนเงินจะไปกับกาบนัดกาบางคนจะมาซับกามาเปียกาบาโนรวันนี้กามีการนะ งานบุญเมตตาการุณจะขอยกมือไว้จะขอไว้สาเมตตาบารมีกาเมธรณีมหักษาต้านไว้ จีบแลนอบทนี้ขอกาย วางเพลงเปลี่ยนการขึ้นเพลงสนุกม่วนลำ จีบแล้วว่า